คลิปในช่วงนี้อาจจะค่อยๆทยอยมาให้ดูเป็นบางวันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องของเขาได้ที่ตัวไอด้วยนะครับผม เพิ่ม Glow lichen หรือแปลเป็นตะไคร่เรืองแสง สามารถพบเจอที่ถ้ำใช้ bone meal เพื่อกระจายไปตามพื้นที่ของบล็อก เพิ่ม glow squid ยังไม่สามารถค้นพบตามธรรมชาติ โดยได้เคยถูกเพิ่มครั้งแรกใน Minecraft Earth นำมาสู่เกม Minecraft จากผลโหวตในงาน Minecraft Live ตามคุณสมบัติมีอยู่ว่าสามารถมองเห็นแสงได้จากระยะไกล แต่ต้องระวัง Axolotl สามารถโจมตี glow squid เมื่อถูกฆ่าจะ drop เป็น Glow Ink Sac เป็นไอเทมที่สามารถใช้ย้อมสีกับข้อความของป้ายจนเกิดเรืองแสง แต่ถ้าใช้ Ink Sac ธรรมดาจะถูกลบแสงออก หรือจะใช้ไอเทม Glow Ink Sac กับ item frame ครับรวมเป็น Glow Item Frame สามารถวางกรอบไอเทมได้ปกติ แต่จะเรืองแสงออกมา มีการเปลี่ยนแปลงจาก Dripstone Block สามารถ craft เป็น Point Dripstone 4 อัน